มาบ่ทันตอนหว่าน <laughs> ได้บ่ล่ะอ๊อฟ
ส่งตึกๆอยู่
โอ้ย ปลานิล
โอ้ หลายอยู่
โอ้ หลายอยู่ครับ
มีแต่ปลานิล
มีปลา
โอ้
ปุ้ยๆ สองตัวดิเพิ่น ปลาใน
<laughs>
โอ้ ปลาในตัวนี้ตัวยางงามเลยครับนี่
ตัว
บาทเดียวพอโลถึงดิอ๊อฟ
โอ้ย เกินโลไปแล้วครับ บาทเดียวนี่ <laughs> บ่ทันเบาครับ หว่านเนาะครับเมื่อกี้นี่ ทันตอนดึงขึ้นพอดี
สวัสดีครับผม เอาพอนะครับ วันนี้ครับ บ่าวอ๊อฟเลยครับ คนบ่อยหากินหมานครับผม วันนี้เขาเจ้าอยากกินต้มปลาถึงคนในบ้าน ต้มปลาสดๆเลยว่านี่เขาเจ้า
ลูกค้าในบ้านมาสั่งแล้วค่ะ โอ้ย ถอยออกมาลูก ป้าด เอาคือหว่านหมานแท้
โอ้ ตัวงามแท้วะ
ลูกค้าในบ้านเพิ่นมาสั่งปลา นี่ล่ะ เพิ่นอยากได้สดๆ เพิ่นก็ออกมาสั่งเนาะค่ะ ก็จับขึ้นให้เพิ่นจั่งซี้แหมพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาเบิ่งปลานำบ่าวอ๊อฟพี่น้อง แต่ว่ามันโตบ่ใหญ่เนาะอ๊อฟเนาะ
สวัสดีครับ
โตส่ำนี้พี่น้อง ปลานิล มันกดขากัน มันตัวใหญ่แต่แบ่งเอาขึ้นเบิดแล้วบ่ หรือจั่งใด อันนี้หว่านแหเอาเนาะค่ะ บ่ได้กัดดาง มีหลายรุ่นเลยค่ะ ตัวน้อยจั่งซี้ก็มี ซุมนี้เฮาสิเอาลงปล่อยไว้คือเก่าล่ะนี่ เอาปลดออกก่อน
หว่านบาดเดียวเท่านั้นแหละครับ เหลือกินแล้วนี่ เนี่ย ตัวงามเลยครับนี่
ว่ายี่สกก็บ่แม่น อันไหนมันแต่ยาวกว่านี้เด้นี่ มันตัวปลอม
แม่นบ่ โอ้ โดดลงสาซะเนาะ ปลาอีหยังครับพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาบอกนะครับ ดิ้นๆอยู่นี่ครับ
ว่าปลาไหนนั่นล่ะ เคยมีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์บอกอยู่ค่ะ พ่อเราขายเท่าไหร่ โล 60 มั้ง
โล 60
โล 60 บาทพี่น้อง
รวมเลย
มันแบบว่ามันบ่ได้ตัวใหญ่คักไหมคะ นี่ล่ะ ตัวประมาณนี้ล่ะ
ก็เฮาก็ปล่อยไว้สาธรรมชาติเนาะ
บ่ค่อยได้ให้หว่านอาหารเลยเด้ จะว่ากินหยัง
บ่ค่อยได้ให้อาหาร ก็หว่าน ก็เอาตามธรรมชาติเลยครับ
แต่ว่าบางทีแบบฮอดยามที่เฮาสีข้าวอะ เพิ่นก็เอาหำหว่านลงอยู่เด้ค่ะ
ผักตบเลยหายหมด
ผักตบชวาเอามาโยนลง กินเบิดเกลี้ยงเลย ส่วนมากเขาสิเลี้ยงด้วยหำแหม รำข้าวเนาะ รำแก่เนาะ ที่มันออกจากไอ้โรงสี โรงสีในครัวเรือนน่ะเนาะ บ่แจ๊กเนาะ
หลังจากที่เขาสีเป็นข้าวสารนะครับ ก็จะมีหำ
มันสิบดแกบบดเป็นหำเลย นั่นล่ะ เขาก็เอานั่นล่ะหว่านลงให้ปลากิน เอาแบมือ เฮ็ดมือจั่งซี้ กอบมือ เราเดินลงไปไอ้นั่น เฮ็ดจั่งซี้แหม ทำอย่างงี้ไหมลูก
มันสิดิ้นไหม
ไม่ เฮ็ดก่อน
จุ่มไว้จักหาสี่หาตัวมานี่
ไป เดินลงไปนั่น เดินลงไปสะพานนะครับ เดี๋ยวสิ
เดินดีๆ ระวังลื่น
เอ้า มันสิหว่านอีกก่อน คัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขออนุญาตโยนพี่น้อง บ่ตายดอก อันนี้มันแข็งแรงดีค่ะ พอปะ ส่ำนี้แหละเนาะ ส่ำนี้เขาก็คันคัดให้เพิ่นแล้วก็คือแบบว่าคันมันเหลือเขาก็สิเอาไปถ้าทอดกินนำ
โอ้ อันนี้แม่ไข่บ่เฮ้ย หรือจั่งใดนี่
ไข่ละ
มันจะไข่แล้วเนี่ย
โอ้
หลายเด้ปลานี่ แพร่ไว้ไว้ เต็มท้องเลย ตัวอย่างใหญ่เลย
เดี๋ยวถ้าน้ำเต็มสาก็จั่งเอามาใส่อีกเนาะ
ไอ้ปีนี้บ่สิล้างบ่อก่อนค่ะ เอาน้ำขึ้น เอาปลาขึ้นให้มันเบิด แล้วก็พอหน้าฝนมาก็คือแบบว่า เอาน้ำลงให้เต็มๆ จั่งเอาปลามาลงใหม่ เฮ็ดเป็นอีกรุ่นใหม่เนาะค่ะ อันนี้คือจั่งแบบว่ามันอยู่โดนแล้วแบบ มันนั่นกลายพันธุ์เนาะ โตมันก็สิน้อยลง มันผสมกันเองจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเคลียร์บ่อ เปลี่ยนรุ่นก่อน บ่าวอ๊อฟสิหว่านอีกแล้ว มาเด้อรอบนี้
เอาเบิ่งบ่าวอ๊อฟหว่านครับ <laughs> นี่ครับ
คนฝ่ายหากินหมานครับผม เป็นทุกอย่างแหละ
หากินหมานสมชื่อครับ <laughs> หามิ่มกับหมาน หากุ้งกับหมานครับ หว่านปลากับหมานอีก
หว่านแหนี่ ย่านจะจอมสีกพี่น้อง วุ่นละ
คักเนาะ คำบอกไหม ลูกชายตาแบงค่ะ สืบทอดมาแต่ตาแบงหลายอย่างอยู่ แนวหาอยู่หากินน่ะ หว่านแหก็เป็นอยู่เพิ่นน่ะ
หว่าน
ย่านจอมสีกตัวน้อง เพิ่นละ
<laughs>
ตกลง โอ้ ตัวใหญ่ดอก โอ้ ถืกปลาตะเพียนตัวเนี่ย
ได้อยู่ครับ
ว่าอยู่
ตะเพียนมาอยู่ฝั่งนี่ตัวนี่
ผมเห็นมีปลาตะเพียน
โอ้ ตะเพียนตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ หมานหมาน
ตะเพียนสองตัว นี่ นี่ปลายี่สกนี่ สกหน่อย
โอ้ นี่อยู่ไกลปลาตะเพียนน่ะ อ้าว หมานคือเก่าครับรอบนี้ โอ้ ลากขึ้นเลย
กินมิดใหม่
สุดยอด
ตะเพียนสองเมีย สามเมียอยู่ดิ ตะเพียนใหญ่พี่น้อง
เดี๋ยวตะเพียนตัวใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งใส่มือ เบิ่งใส่มือเลย โอ้ เดี๋ยวตัวน้อยเขาก็สิปล่อยให้เราครับ เอาสั่งคนก่อนมานี่ จักกิโลนี่
นี่ได้
21 กิโล
กิโลใช่ไหม
ใช่
หมานตำบาทแล้วบ่
หน่อยกว่าเยอะ ตัวนี้มันที่หาตัว
ก็ได้ปลาตะเพียนตัวใหญ่เนาะรอบนี้
เป็นใหญ่สองตัว
เอาเดี๋ยวเอาได้ปลาช่อน ไอ้ช่อนใหญ่
ไอ้ช่อนเลย โอ้ ไข่เต็มท้องครับ เนี่ย
โอ้โห เต็มเต็ม
เต็มคาราเบลเลย
เอ้ย เต็มคาราเบลเลยดิ เดี๋ยวเอาลงไปปล่อยเลย อันนี้ยี่สกหน่อย เอาลงไปน้ำ ยังไม่โต ตัวนี้ด้วย ไป เอาไปก่อน เราจะมาเอาใหม่
เดี๋ยวไปปล่อยนะครับ อ๋อ รถ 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 ไป ไป ไปก่อน
ไปแอกเลย นี่ เราต้องมาเอาปลา
โอเค
เอาไปกินว่าสันปลาไข่ปลานี่
เออ
เอาปลานิ่นเลย
โอ้ย เต็มหน้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวปลานิ่นหรือว่าบ่มีกลาง
เอา เอาเดี๋ยวเอาไปสองตัวกับพอครับ ผมนี่เอาไปกินนะครับ เนี่ย ใส่ขนาด เอ้า เหี่ยวพอ เดี๋ยว เห็นปลา เห็นปลาฉี่ไหมลูก ได้จักตัวแล้ว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว นี่ พอได้จักตัว เมื่อกี้หกตัวด้วยเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยพี่น้อง ใส่หกตัวโลค่ะ ถึงบ่คะ คุณบ่แจ๊ค
โลหนึ่งพอดีครับ
หกตัวโล
เราสั่งไงนะครับ
เอาใส่ไปให้เพิ่น
โอ้ เนี่ยไข่ได้เลยครับนี่ เนี่ย ตัวข้างในนี่แม่ไข่
นี่ละ เอาปลานี้ไปเบิดเลย โลกว่า ขอ 2 โล
โอ้ เกือบ 2 โลหมดแล้วครับ
เอาไปกินเองสามตัว
เอาผู้ใดมา
นี่แหละ เอาเขาไปให้เพิ่นที่บ้าน เอาเขาไปตัว นี่ล่ะพี่น้อง เอาปลาไปส่งเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นสั่งปลาเนาะ ค่ะ ก็ว่าโลหนึ่งโลกว่าๆ พุ้นละ
เกือบ 2 หมดแล้วครับ
เกือบ 2 พุ้นละค่ะ ก็นี่ล่ะ ก็บ่แพงเนาะ เขาก็ขายตามแบบต่างแบ่งกันกิน <laughs> อยู่นี่คือจะแบ่งเพิ่นขายโล 60 ค่ะ ก็สิมีคนมาแบบว่าซื้อปลาตัวน้อยไปปล่อยนำ รุ่นที่ล่ะ รุ่นที่เขาเอาโยนลงไปปล่อยก็บ่น้อยปานใดเนาะ คือหว่านขึ้นมาก็คะรุ่นน่ะเนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อยก็คือโล 60 ค่ะ เพิ่นเอาไปปล่อยแล้วก็เอาไปกินนำ มันก็มีแบบบางคน ตา อย่างตาบางคนเพิ่นก็มาซื้อรุ่นนี้ได้พี่น้องไปปล่อยสา เอารุ่นตัวใหญ่จั่งซี้เลย ประมาณว่าเอาไปเลี้ยงไว้แป๊บเดียวจับขึ้นกินแล้วค่ะ
เอาละครับ วันนี้ก็หว่านแหเรียบร้อยแล้ว จังใดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม บ่าวอ๊อฟครับ คนมาหากินหมาน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะครับ กดติดตามพร้อม <laughs> สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ